อยากได้ของเขากินสินบาทขาดสินบน
เออวิ่งตามเลยเนาะ อ๋อ
ประพฤติผิดศีลผิดธรรม
เอาใหม่ดึงสบงไว้
กินถนนกินหนทางเนี่ย
<laughs> ดึง วิ่งตามเลยเห็น
กินยังไงเอาก็กินสินบาทขาดสินบน เป็นผู้นำผู้บริหารผู้ปกครอง
อ่าแล้วตาเคารพดีกว่าอ่าเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปอ๋อหมดละ
กินตลอดถึงน้ำกินตลอดถึงสิ่งสุขภัณฑ์
เอารีบยัดเลย รีบยัดเลย
กินสิ่งก่อสร้างกินภาษีอากร้
เฮ ยวิ่งตามมาจับสบงไว้เลย
ทุกอย่างที่เขาหาโอกาสกินได้
เอ้ยจ๋อ
และก็ไม่รู้จัก
มึงนี่เหลี่ยมจริงๆเลย
อิ่มไม่รู้จักพอ
เอ้ย
ไอ้ความไม่รู้จักพอเนี่ยผิดศีลผิดธรรม
อ่ะ ดึงไว้เลยคนเดียว
ลักก็เอาโกงก็เอาคดีที่ไม่สุจริต นั่นแหละตัวความโลภทำให้เกิดเป็นเปรต เปรตเปรตหมูเปรตงูเปรตสุนัขหวงทรัพย์สมบัติเฝ้าอยู่นั่นแต่
ไอ้ที่เท้าก็มีนะโยมนะที่มือก็มี
มันลำบากนะเปรตเนี่ย้มีความหิวกระหายอยู่ตลอดเวลาท้องโตเท่าภูเขาเปรตบางตัวปากเท่ารูเข็มตั้งอยู่บนกระหม่อม
เอ ย
กินอะไรก็ไม่รู้จักอิ่มเพราะท้องมันโตเหลือหลาย นี่แหละความทุกข์ในอบายทุกข์เขาเรียกว่ากรรมปัจจยะอุตุชรูป ร่างกายมันเกิดจากแรงกรรมแล้วก็ถูกแรงกรรมแผดเผาอยู่ในนรกในเปรตในอบายทุกข์ ทุกข์ในติรฉานเช่นไปเกิดเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นเหี้ยเป็นอูฐเป็นลาเป็นโคเป็น สิงสาราสัตว์ต่างๆเกิดมาแล้วก็ฆ่ากัน ฟิดกัน แล้วก็ถึงแก่ความตายตายแล้วก็เกิดใหม่เพราะความหลงความไม่รู้นะนี่อบายทุกข์นะ เกิดมาแล้วก็ต้องสร้างกรรมทำชั่วไม่ใช่น้อยเลย นะอย่างแมว โอ้ ฆ่าจิ้งจกตุ๊กแก กินแมลง เป็นจิ้งจกตุ๊กแกก็กินแมลง เป็นมดก็ฆ่าพวกสัตว์เล็กน้อยด้อยลงไปอีก ถามว่าเมื่อเกิดเป็นอบายสัตว์และยังทำกรรมชั่วแล้วโอกาสที่จะได้
ติดลิขสิทธิ์ธรรมะหรือเปล่าไม่รู้โยมเว้ย กำลังซ่อมโทรโข่งอยู่
ไปสู่สุคติภูมินั้นยาก
ซ่อมโทรโข่งข้างบน
ไปสู่สุคติภูมิยาก
ซึ่งจ๋อดึงพังหมดคนโยม
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างความดีกันการสร้างความดีคือเราสร้างด้วยจิตอันเป็นมหากุศล
ดึงพังหมดเลยก็เลยซ่อม แล้วกำลังเทสเสียง ก็เสียงก็จะดังหน่อยนะโยมนะ
สร้างความดีเช่นอะไรบ้างความดีพื้นฐานนี่อยู่อยู่ในบ้านก็ ช่วยเหลือเกื้อกูล ทำการทำงาน ไวยาวัจกิจช่วยขวนขวายจิตที่เป็นบุญอย่างเขาเรียกว่าจิตอาสาเคยได้ยินไหมญาติโยม จิตอาสาไปสมัครพรรคพวกไปช่วยงานตรงนั้นไป ช่วยงานตรงนี้แต่ถ้าเป็นงานวัดงานทอดกฐินงานทอดผ้าป่า งานสาธารณประโยชน์เช่นงานโครงการขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนน หรือบางทีก็เป็นงานที่ขันอาสาไปช่วย
เต็มแล้ว ไปซ่อม
เป็นฝ่ายประสานงานและติดต่อโอ้นี่เป็นไวยาวัจกิจ
ที่จะจ๋อ ไปดึงสายอยู่โยม
วยาวัจกิจแปลว่ากิจที่ช่วยขนขวายกิจที่เป็นบุญ อยู่ในบ้านก็เคารพพ่อเคารพแม่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยลูกบางคนเนี่ยประเสริฐนะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่างว่าซักผ้าขี้ผ้าเยี่ยวของพ่อของแม่ที่แก่เฒ่า โอ้ทำน่ะเป็นบุญท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก
จ๋อ จ๋อ
ลูกๆที่ทำตอบสนองพระคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่เรียกว่าเป็นความกตัญญูกตเวทิตา
ยังไม่หมด ยังไม่หมดเลยเนี่ย สงสัย
เป็นความกตัญญูกตเวทิตาตอบสนองพระคุณท่านด้วยจิตเอื้ออาทร
เอาอีกป่ะ เอาป่ะ เร็ว
ลูกผู้ใดได้ปฏิบัติพ่อปฏิบัติแม่เหมือนกับได้ปฏิบัติพระอรหันต์
อิ่มละไปแล้ว
เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆอย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่นะ
เอา
มีโอกาสมีเวลาก็ช่วยดูแล อุดหนุนเกื้อกูล
ได้มานี่มาได้มานี่
ท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่
ได้มานี่
ลูกผู้ใดความกตัญญูกตเวทิตาเกิดลูกผู้นั้นมีแต่ความเจริญอย่างเดียวมนุษย์ก็ชื่นชม พรหมก็สรรเสริญเทวดาก็อนุโมทนา ลูกบางคนแม้จะบวชไปแล้วก็ยังดูแลพ่อยังดูแลแม่ถามสารทุกข์สุขดิบเนี่ยเลี้ยงใจ พ่อแม่ทราบข่าวว่าลูกไปบวชโอ้ยดีใจ ดีใจเลี้ยงใจไม่ได้เลี้ยงกายแต่เลี้ยงใจ ไม่ใช่ไปต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อให้แม่ถ้าบวชพระแล้ว ขึ้น